วันนี้ครบรอบ 52 ปีช่อง 7 ครับ มาดูละครกันเยอะๆนะครับ
โอ้ยสวัสดีครับ ผมเกียร์มาสวีนะครับ วันนี้ก็อยู่ในงานร่วมทำบุญนะครับก้าวเข้าสู่ปีที่ 52 ของช่อง 7 HD ครับผม บรรยากาศเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้อย่างเดียวนะเพื่อน ละคร มีตากล้อง จำชื่อไม่ได้เยอะ
คนเดียวว่ะ หนึ่งคนเดียวเลย
ให้เอมี่จัดการดิเออ
โอเคได้
เพราะไอ้ซีไม่ไป ไอ้พอส
นี่คนนี้เองอยู่คนนี้นี่
ไป
จริงด้วยเหรอไอ้ไม่ไอ้ซีมันติดงานแต่เอมี่น่าจะซื้อบัตรแล้วอ้าวโดนกู
พี่พอสครับพอสครับพอสอยู่ฝั่งนี้ได้ป่ะหลุยอยู่ฝั่งนี้ได้ไหมครับ พอสอยู่ข้างที่สา โอเค ชิดเข้าไปชิดเข้าไป
ผมไม่รู้จะอยู่ไหน
อธิษฐานจับตรงที่ถวายจับเครื่องถวาย น้องบอกว่าแต่ทันได้ไม่มีอะไรอธิษฐานจับของ ด้านนี้เลยค่ะ น้องๆไม่ต้องโปรยแล้วนะคะเพราะว่าเขาต่อหมดแล้ว
น้องเรา
วางดอกไม้ได้เลย
ช่อง 7ตั้งแต่น้ำหนัก
จริงใจมาก น้องๆไม่ต้องถือรูปนะคะ เพราะว่าเราทำพิธีไปแล้ว
ก้าวเข้าสู่ปีที่52ไม่ได้ใบหวยนะ
มาฝั่ง
ถามครับว่าใครจะถามเจิมแล้วเหรอเจิมแล้วเหรอพี่
เจิมแล้วครับ
ขอให้อยู่ช่อง 7นานๆนะ
ตอนนี้ 28 ปีแล้ว
28 ปี
ครับผม
รับเกษียณ
ก้าวสู่ 28 ครับ
อ๋อก้าวสู่28
รักที่นี่นะ
รักที่นี่
ไม่รู้จะไปไหนแล้วนะ
เจิมเหรอพี่เอามาไม่ทัน บวงสรวงมาแล้วใช่ไหม
มียัง
ไหว้แล้วนี่มีให้คนให้มาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับเป็นวันที่พนักงานช่อง 7ของเรานะครับจะมา ทำพิธีบวงสรวง
อวยพรอวยพร
มา Happy birthday
อะไรเนี่ยฮะคุณแม่เนี่ย
โอเค
ครับ ครับผม
นี่ โหนางเอก นางเอกกับพระเอก
ถ่ายรูปแก้ว อุ้ยเห็นหน้าตัวเอง เนี่ยอันนี้มันก็มองเห็นใช่ไหมเมื่อกี้
เอาหนึ่งรูปเหรอ
ไปไม่ได้ไป โอเค
โบ อวยพรสั้นๆ
สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 ก้าวสู่ปีที่ 52 แล้วก็ขอให้ครับผม เอาใหม่นะคะ ช่อง 7 ก้าวสู่ปีที่ 52 แล้วก็ขอให้อยู่คู่คนไทยไปเรื่อยๆแล้วก็มีละครที่ทำให้คุณผู้ชมอย่างหนูและคุณผู้ชมทุกคนนะคะสนุกต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
วันนี้ฉีกนะครับแต่งตัว
ฮะ
พี่แก้วแต่งตัวฉีกมากเลยนะ
<laughs>
ฉีกอะไรคือคนอื่นเขา
วันนี้ตัวร้ายสองคนแอบมาคุยกันนะ
คนดี
เฮ้ยเราตัวเดียวเราตัวร้ายไง
นี่ก็วางแผนอยู่ว่าทำยังไงให้ไอดินเนี่ยถูกคนอื่นเกลียดบ้างตอนนี้คนชมไอดินตลอด
น่าสงสารเกินไปละ
วันตู้ซี่ เพราะว่าเล่นออกมาแล้วคนสงสารมากไอดินตอนนี้
อะไรนะครับ
หมั่นไส้
แล้วพอเข้าฟิลเตอร์เข้าโทรศัพท์
ต้องไปหาของที่ตอนที่ไหน เลยต้องเข้า แก้วใส่แก้วใส่เป็นไง อยู่ยากจัง ขนาดหินโง่เลยอะ มันจะมีท่าเหี้ยอะไรไม่รู้เว้ยพอรุนเสร็จแล้วแม่งตบที4,000ไง
สวัสดีครับ
ไม่ตายไม่ตายนายไม่ตายหรอกแต่ว่าแม่งก็จุกอะแล้วบอทมันจะบอทลำบากไง แต่กลายเป็นว่าบอทแล้วเดี๋ยวตายคือถ้าเล่นมือไม่ตาย
วันนี้มา ก้าวเข้าสู่ปีที่ 52 ของช่อง 7 HD นะครับ
ออร่าเบมต้องปลดรูนว่ะ
คนเยอะแยะมากมาย
คือตอนแรกมันไม่ค่อยดีแล้ว
ครับผม
รวมดารา
พี่ต้องเอาไปเอา rune bash ก่อนนะ
รวมดารานักแสดงกว่า100ชีวิต
กว่าจะได้
ครับ
rune bash แม่ง10 อัน
สุดยอดมากๆเลยวันนี้
พี่ก็หมด rune ไปเท่าไหร่แล้วอะไร
มาร่วมยินดีกันครับผม
แต่มันก็ต้องเติมไม่เติมก็ต้อง
ได้อยู่ดูว่าวันที่3มาใคร
ถึงต้องล่าบอสไง
นี่ครับคุณ ปราบ
โอ้โหพี่แก้ว
สบายดีชีวิต
ดีครับพี่
ดูไลฟ์บ่อยๆ
ครับ
ตอนนี้ทำไงบ้างชีวิต
ดีครับดีครับปกติสุขดีครับ
มีงานเรื่อยๆโอ้ดีมากดีมาก
มีความสุข
เมื่อไหร่จะได้เป็นคนดีอ่ะ
เมื่อไหร่จะได้เล่นกับทำงานกับพี่แก้วบ้างล่ะครับ
<laughs> ดูนู่นมุ่งกะเพชรอยู่นู่นเพชรอยู่นู่นเพชรอยู่นู่น
พี่เห็นไหมพี่เห็นไหม ไม่เห็นแบบ
<laughs> เมื่อไหร่จะได้เป็นคนดี
ดีมันก็มีนะครับพี่ มันก็ดีครับ
แต่หน้าเราไม่ให้ใช่ไหมจริงๆเราเป็นคนดีเล่นบทตรงข้ามชีวิตเลย
ก็ถ้าเป็นคนดีเราไปเล่นบทดีมันธรรมดาไง มันจำเป็นที่จะเป็นคนดีต้องเล่นบทร้ายๆมันต้องแสดงศักยภาพ
ต้องตรงข้าม <laughs> ติดตามได้ครับหลายช่องเลยใช่ไหม
ครับก็ไปเรื่อยๆครับ
หลายช่อง
ครับ
คนที่คนเก่งๆนี่แหละ
แล้วแต่คนจ้างครับแล้วแต่คนจ้าง
มีแต่คนแย่ง <laughs> โชคดีครับโชคดี
ครับก็ฝากติดตามละครนะครับของพี่เวียนะครับปีหน้า2เรื่องนะครับพัชรมนตรากับน้องโบเมลดานะครับแล้วก็ผู้บ่าวที่ยายกินเตอร์นะครับน้องเซฟเซฟนี่นะครับผม แค่นี้เหรอไม่ต้องไปรู้แล้วอ่ะ
ต้องไปรู้
โอเค
เอ้า
ได้อยู่
พัชรมนตราเล่นกับใครเล่นกับใคร
โบเมลดา
สวยไหมนางเอกสวยไหมนางเอกเรื่องนี้
จะมีใครมาเพิ่มอีกไหมเนี่ยคลิปเนี้ย
อ้าวเฮ้ย
อ้าวนี่
แถวยาวไปเรื่อยเลย
มาก
สนุกมาก
ไม่เห็นนะ
เห็น ไม่แค่ไม่สวยมากโอเคอ่ะฝากติดตามละครทุกเรื่องเลยเนาะ
เดี๋ยวไปแล้วครับโชคดีทุกคนบ๊ายบาย
เดี๋ยวครับโทษสั้นๆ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 
ครับผม
อวยพรสั้น
ครับผมสุดยอดมากครับร่ำรวยครับผม
เฮ้ยพี่แก้วสวัสดีค่ะขอปรึกษากัน นะเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเราโทรหาถ้าสมมติว่าเรื่องบทว่าแบบเฮ้ยมันจะได้ไม่ได้ น้องอาจจะ
คุณดีเสมอ คุณดีเสมอ
ตามอายุตามอายุ
ลายระยะหล่อน ไม่เรื่องที่แล้วอะ
ทำไมเหรอ
เรื่องที่แล้วลายระยะหล่อน
แก้ว
ใช่นะ ไม่มา
หวานหน่อย
ดูหายไม่เห็น
เอาจริงเลยจริงไปไหนอ่ะ
ครับดาราครับดาราผู้ทำบุญครับบุญเยอะมากเลยคนนี้น่าอิ่มบุญ
ไม่มีใครถ่ายเลย
แข่งรอบแรกเยี่ยมแพ้ทุกอย่าง พูดไม่สุภาพ
เลิกงามยามดี
แพ้ไปซะทุกอย่างเลย
กูไม่อยู่แล้วสีเขียว
ทำไมมึงร้ายอ่ะ ขออภัยอาจจะเป็นคำพูดแบบธรรมชาติธรรมชาติไปนิดนึงขออภัยครับ ขออภัยนะฮะ
เอาล่ะโดนถ่ายกันบ้างอวยพรสั้นๆครับช่อง 7
ขอให้ ช่อง 7 ก็ก้าวสู่ปีที่ 52 ถือว่าเป็นปีที่ถ้าเป็นคนก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แต่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะ มีความมั่นคง มีความแข็งแรง แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นสถานีที่ทำให้ทุกคนมีความสุข ปีต่อๆไปขอให้เรตติ้งดีมากๆครับ ขอให้เป็นที่รักของประชาชนทุกคนเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
จัดให้
จัดให้ครับจัดให้ครับ ธรรมชาติ ดูน้องๆนักแสดงของเราไปก่อน
ได้ยังไงเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆอ่ะมีคนมาปีแรกด้วยคนมาปีแรกบ้าง ครับผมโอ้โหทุกคนมาปีแรกหมดเลยเนาะ
หนูก็มีความรู้สึกเหมือนปีแรกเหมือนกันนะ
เอาปีแรกเหมือนกันเหรอ
ปีแรก
อ๋อผมไม่เคยให้คิวเลยใช่ไหมล่ะก็อ๋อไม่ใช่ อยากเลย
อึ้งอ่องเอิ่มอีอาอก โอเคไอ้นี่
thank you
ยืดตัวขึ้นหน่อยพี่
เราเป็นแก๊ง
1 2 3
เขาจะมีภาคต่อนะ
ภาคต่อแต่เราไม่ได้เล่นแล้ว
อ่ะพร้อม 1 2
เป็นยูโรเล่นอ่ะ
1 2
ขอกล้องนี้ด้วยนะครับขอกล้องนี้ด้วยนะครับ ขอกล้องนี้ด้วยขอกล้องนี้หน่อย